คิดสิ่งใดก็เป็นดั่งที่ใจน้องหวังทุกคนเลยครับผมสวัสดีปีใหม่ครับ เรียกว่าแย่ครับผิดแผนไปหมดเลยกับที่วางไว้นะครับ พี่ว่าจะทำ channel นะครับทำ cover เพลงนะครับที่ชอบนะพี่เล่นกีตาร์เบสนะครับก็คือคิดมาแล้วแต่ว่ายังไม่ได้เริ่มสักทีนะครับน้อง ปล่อยแม่งไป เดี๋ยวปีหน้านะครับก็จะมี TGAT เข้ามานะครับพี่ก็จะทำคอร์ส TGAT ให้กับน้องๆทุกคนครับ เป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนนะครับนะรู้ว่าน้องทุกคนมีปัญหานะครับนะแล้วก็เกิดขึ้นมาโดยที่บางทีเราไม่สามารถที่จะควบคุมมันได้นะครับแต่สิ่งที่เราทำได้คือมองเห็นปัญหาเหล่านั้นแล้วลองดูว่าสาเหตุมันเกิดมาจากอะไรแล้วค่อยๆแก้ไขค่อยๆปรับขอให้น้องตัดสินใจในการแก้ปัญหาให้ออกมาดีที่สุดนะครับเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนที่เจอปัญหาปีใหม่นี้ที่กำลังจะมาถึงนะครับขอให้น้องๆนะครับคิดสิ่งใดก็สมความปรารถนานะครับแล้วก็มีสุขภาพมีกำลังใจที่ดีนะครับทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจประสบความสำเร็จนะครับสวัสดีปีใหม่ครับ